สวัสดีครับ แฟนเพจ Xin Emperor แปดเก้า cafe นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดในหานนะครับ พาแฟนเพจมาชมหาดในหานนะครับ นี่ หาดในหานภูเก็ตนะครับ เป็นหาดทรายที่สวยงามนะครับ ล้อมรอบไปด้วยหุบเขานะครับ เนี่ย มันเป็นเวิ้งที่ผ่านช่องเขาครับ เนี่ยเขาแง่งเขาลูกนี้นะครับ กับนี่หาดทรายสวยมากครับ น้ำใสหาดสวย เม็ดทรายเรียงนะฮะเนี่ยยิบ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 สะอาดมากเลยฮะเนี่ยดูฮะโอ้คุ้มค่ามากๆเลยครับมาทริปนี้ว้าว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 มาทำงานแล้วก็ได้ท่องเที่ยวไปในตัวนะครับโอ้น้ำน้ำเขาน้ำเขาใสมากนะครับ ฟองน้ำดูฟองน้ำครับ ฟองน้ำเขาใสมากดูดูว้าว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 ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงเป็นหาดสุดท้ายนะครับ ที่จะพา เอฟ ซี Xin Emperor แปดเก้า cafe มาชมนะครับ ก็พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ